ใครเห็นต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทำไมบ้านสวนหลังนี้สวยจังออกแบบมาได้ดีมาก บ้านสวนสไตล์นอร์ดิก ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติ บ้านสวนแม่ก้อยพาทำอำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ เป็นสวนเกษตรผสมผสาน ปลูกพืชผักแบบอินทรีย์ ใช้ปุ๋ยธรรมชาติ ชีวิตหนึ่งต้องมาสักครั้งที่นี่เลยค่ะ
ค่ะเพื่อนๆเกษตรที่น่ารักทุกคนคะวันนี้พาเพื่อนๆมาดู นี่สตูดิโอในสวนของแม่ก้อยนะคะ ถือว่าเป็นที่ทำงานในสวนท่ามกลางธรรมชาตินะเพื่อนๆนะก็แบบสวนแม่ก้อยนะนี่ทางเข้าจ้ะ ทางเข้านะคะเราอยู่ที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะบรรยากาศธรรมชาติมากๆ ก็เป็นสวนแบบอินทรีย์ล้วนๆเลยค่ะเพื่อนๆไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะคะเพื่อนๆใครหลายคนที่ติดตามแม่แล้วก็จะรู้แบบทำปุ๋ยเยอะมากนะคะ ทุกคนมาทางเดินเข้าไปนะคะ เราก็จะมีต้นสักต้นมะยมตรงกลางอย่างนี้เพื่อนๆค่ะแล้วก็ทำสวนมาคือหลายปีนะคือเราทำจากเงินเล็กๆน้อยๆนะทุกคนนะแล้วตรงนี้ตรงกลางก็มีสระตรงกลางเพื่อนๆก็ทำมาจากแบบว่า คือทำสวนตอนไหนก็เทียบเท่ากับการทำช่อง YouTube Channel เท่ากันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ตรงนู้นนี่พ่อกุ้งเพิ่งตัดหญ้าเสร็จทุกคนนะ ตรงนี้เราก็เนี่ยค่อยๆปลูกเอานะคะทุกคนตอนแรกจะไม่เป็นอย่างนี้ตอนแรกมันเป็นแบบมันเป็นนาเป็นนาล้วนๆเลยค่ะทุกคนแบบเป็นนาต่ำๆนะเพื่อนนี่แล้ววันนี้เราก็มา พาไปดูบ้านสวนกันมาพามาดูตอนเย็นๆนะคะ ทุกคนบรรยากาศดีมาก ทุกคนค่ะไปไป โอ้โห มองจากจุดนี้สิทุกคน คือบ้านสวนของเรา เป็นสตูดิโออะในสวนอะคือ สวยเย็นใจเป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกนะทุกคนแบบเป็นนอร์ดิกเป็นสไตล์แบบสแกนดิเนเวียนะก็คือ อยู่กับธรรมชาติเป็นบ้านที่แบบสไตล์อบอุ่นนะ เพื่อนๆโอ้ยดู อือหือ นี่เพิ่งปลูกนะ วันนี้เพิ่งปลูก ต้นเบ้อเร่อเลยอ่ะ โอ้ใหญ่มาก ไปเรา ไปสวนกัน ขึ้นไปนะคะทางขึ้นก็จะเป็นอย่างนี้นะก็คือมันเป็นอย่างนี้ก็คือลักษณะเราแบบว่า เป็นที่ที่น้ำท่วมน้ำขังทุกปีทุกคนเห็นไหมแต่ที่ที่ตรงที่ขนาดพื้นพื้นอ่ะมันจะต่ำอย่างนั้นเลยแล้วก็คือค่อยๆถมมาทีละ step ถมมาทีละ step นะคือไม่ได้ทำทีเดียวนะเพราะว่ามันก็หมดเยอะเหมือนกันนะคะค่อยๆทำนะทุกคนไปแล้วทางนี้ก็ถมขึ้นไปใหม่จ้ะทุกคน อืมบรรยากาศดีมากทุกคน ดูบรรยากาศสวนแม่ ไปหา สวยมากเขาบอกว่ามีเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้คัดภาพให้ดูตอนกลางคืนที่แม่ก้อยกินหมูย่างชาบูนะ เราจะตัดภาพไปให้ดูคือตอนกลางคืนสวยมาก
Wow.
มีหิ่งห้อยด้วยนะโอ้ยมันจะเล่นไปไม่ธรรมดาทุกคน สวัสดีค่ะ โอ้โหมาถึงด้านบนแล้วนะเจอเจอ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เจอหวานรับประทานนะสามารถติดตามป้าต้อยได้ในเพจสต็อกโฮล์มนะคะป้าต้อยใช่ไหมคะป้าต้อยค่ะ
จินนี่
โอ้จินนี่ค่ะจินนี่นะคะทุกคน
จินนี่จินตนา
จินนี่จินตนานะคะนี่นี่ไปติดตามเพจนะคะเพื่อนๆป้าป้าป้าแม่ก้อยเองนะคะทุกคนป้าพามาดูตรงนี้ก่อนเห็นไหม สวยมากเอพามาดูด้านบนแล้วค่ะทุกคนสวยไหม
นู่น
สวยมาก
ลุงต๋องกำลัง
นี่ลุงตองก็อยู่ตรงนี้นะ
ลุงต๋องกำลังทำให้มันอะไรนะให้มัน
ลุงตองคุณลุงตองก็อยู่ตรงนี้
เรียบเรียบอ่ะเวลาเดินเดินตรงคลองไส้ไก่
ทุกคน เนี่ยทุกคนนี่จะบอกว่าเนี่ย นะตอนกลางคืนสวยมากนะแล้วเขาบอกว่ามีหิ่งห้อยทุกคน คนหิ่งห้อยไม่ได้อยู่ใต้ต้นลำพูทุกคนความลับทางราชการเปิดเผยหิ่งห้อยใต้ต้นมะขามก็มีไม่ใช่หรอกน้องหิ่งห้อยชอบเล่นน้ำทุกคนขาดูดูคลองไส้ไก่อันนี้คลองไส้ไก่หรืออะไรคะคือยาวมากก็คือเต็มเต็มพื้นที่ทั้งหมดเลยค่ะทุกคนเนื้อมะขามเทศตรงนี้เป็นมะขาม เอ่อเพชรเพชรชมพูนะคะเพชรชมพูสีสีชมพูอ่ะสวยๆมาดูบ้านต่อทุกคนอ่าหลายคนก็อยากจะดูนี่สตูดิโอนะคะทุกคนก็แต่ละด้านขอบอกว่าแต่ละด้านอ่ะไม่เหมือนกันนะคะทุกคนแต่ละด้านไม่เหมือนกันนะตรงนี้เนาะ
ชนบทอังกฤษ
ก็จะเป็น บ้านเป็นฝั่งนี้จะเป็นเหมือนชนบทอังกฤษ
หน้าตาเหมือนชนบทอังกฤษ
อืม
แล้วพอเสร็จเสร็จแล้วตรงนี้ตรงนี้เราจะทำเป็นสวนอังกฤษเล็กๆเนาะแม่ก้อยเนาะ
สวย สวยมาก อืม ใช่ค่ะตรง
ทำเป็นสวนอังกฤษเล็ก
ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้บันไดนะคะเพื่อนๆขาก็จะเป็นแนวทางนะคะที่ถ้าจะแบบมีบันไดอย่างนี้ก็เอาใหญ่ๆเอาใหญ่ๆอย่างนี้เด้อ
ๆไว้นั่งเล่น
นั่งเต็ม <laughs> นั่งเต็มก้นดีทุกคนนะตรงนี้ก็เป็นบานประตูนะคะ ข้างนอกดำแต่คนมองมาจากด้านในเนาะจะสว่างมากใสอะค่ะคือมองแล้วใสเนาะสวยไหมก็ตีเป็นกรอบสีดำอย่างนี้นะคะสวยนะสวยมากหลังคาเป็นหลังคา single roof นะคะเพื่อนๆจ๋า คือเย็นเย็นแล้วก็ ดงฝาเนาะบุฉนวนกันความร้อนด้วยก็คือลดอุณหภูมิไปได้เยอะเลยทุกคน แล้วมาดูอะไร ว้าว สวยไหม ให้คะแนนให้คะแนนสวยมากสวยมากก็นี่ก็จะเป็นแบบสไตล์นอร์ดิกนะคะทุกคนค่ะเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้แล้วคือมันเท่มากนะคะเนี่ยเท่มากนะคะเพื่อนดู ก็จะออกแบบมาแบบเป็นครึ่งกระจกสีดำอย่างนี้นะคะแล้วก็เป็นไม้ทุกคนคือสามารถไปต่อยอด ไปต่อยอดทำคาเฟ่หรือจะไปทำคือแล้วแต่เนาะ สไตล์แต่ละคนเนาะก็ไปลองไปดัดแปลงเอานะคะทุกคนก็คือน่ารักมากทุกคนทุกคนแล้วตรงนี้ก็จะเป็นช่องเป็นห้องตรงนี้เห็นไหมคะก็จะเป็นเป็นห้องห้องทำงานนะคะทุกคนตรงนี้นะ คนคือสวยมาก ขอภาพนิ่งหน่อย ว้าวทุกคนแล้วขณะนี้รถไฟมาแล้วค่ะทุกคนฟังเสียง บรรยากาศดีมากที่สวนสวนแม่ก้อยนะบรรยากาศดีมากใกล้ทางไฟอยู่ตรงสถานีรถไฟอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิค่ะทุกคนค่ะนี่คือขอบอกว่าเราเทพื้นก่อนนะพื้นเราหนามากทุกคนนะ เทพื้นนะคะสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าจะทำแบบเป็นสไตล์แบบเป็นน็อกดาวน์อย่างนี้เนาะคนเห็นไหมคือเราอยู่ที่จุดที่สูงมากแล้วตอนนี้นะคะ สวยอ่ะ ดีค่ะทุกคน ว้าวตรงนี้ก็จะเป็นสไตล์ตรงเป็นห้องทำงานนะทุกคนนะก็คือสามารถทำงานทำงานเนาะ ตรงนี้นะคะ ก็รับรับลม ตรงนี้เป็นทิศตะวัน เพื่อนๆจ๋านี่เป็นทิศตะวันทิศตะวันตกนะคะ สวย คนคือสวยมากดู เย่เย่เย่อะไรเอ่ยทุกคน ว้าว สวยไหมสวยไหมด้านนี้ก็สวยเป็นเป็นหน้าต่าง หน้าต่างวงกลม งานละเอียดมากอ่ะคนช่างที่ทำบ้านนะคะ เป็น งานงานบ้านน็อกดาวน์งานสไตล์น็อกดาวน์อย่างนี้เนาะเป็นของจันยาคาไม้นะคะทุกคน นี่ สวยไหมงานละเอียดมากพี่พี่พี่คุณสัญชัยอ่ะ เก็บงานได้ละเอียดมากเพื่อน สวยนะ ตรงนี้ก็เป็นเวลาฝนตกเนาะน้ำก็จะไหลมาตรงนี้ทุกคนค่ะ นี่ สวย เราก็จะมีให้เราเลือกกรอบนะเพื่อนๆจะเป็นกรอบขาว หรือกรอบดำนะก็ก็ดูตามที่เพื่อนๆชอบนะคะ สวยนะ เย้ สวยมากมันชอบคือทุกด้าน ทุกด้านไม่เหมือนกันเราต้องเรียกว่าทุกด้านทุกฝา ทุกด้านทุกฝาไม่เหมือนกันค่ะ ทุกคนค่ะคือ ไปดัดแปลงเอานะก็คือก็จะเป็นการออกแบบของเรากันเองในครอบครัวนะทุกคนนะนี่แล้วตรงนี้ก็เป็นไฟโซลาร์เซลล์เห็นไหมมองไปด้านหน้านะคะ ตรงเนี้ยจะเห็นกับจุด เอฟเฟกต์ดีมาก คือเราถ่ายจริง เนาะคือจะเห็นถนนเป็นรูปตัว S อ๋อพูดอย่างนี้พอดีเลย ถนนตรงเนี้ยค่ะ จะเห็นเป็นรูปตัว S นี่ก็พอดีอะรถมาพอดีนะคะ ตรงเนี้ยจะเห็นเป็นรูปตัว S นะคะ เห็นไหมคือมองจากตรงบ้านแม่ก้อยตรงเนี้ย มองจากในหน้าต่างตรงนี้นะคะ เพื่อนดูตรงหน้าต่างตรงนี้นะ คือมองจากด้านในนะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นบานฟิกนะ ก็คือมองจากด้านในอ่ะ ก็จะเห็นทุ่งนาข้าว แล้วก็เห็นถนน ถนนที่เป็นรูปตัว S อย่างนี้เลยนะคะ ด้านบนด้านบนเราดูจากข้างนอกก่อนเนาะ ด้านบนก็ด้านบนก็จะเป็นชั้นนอนดูดาว ทุกคนคือ สวนแม่ก้อยอ่ะดาวเห็นดาวชัดมากค่ะ ทุกคนค่ะที่สวนนะเห็นดาวชัดมาก ชัดแบบ ทุกคนจะไม่เข้าใจนะ เดี๋ยวเราจะตัดภาพให้ดูแบบ
Wow.
คือสวนของแม่ก้อยนะดาวชัดมาก เนื่องจาก คือถนนเส้นเนี้ยไม่ไม่มีไม่มีไม่มีไฟฟ้า ไม่มีการไฟฟ้ามาถึงนะเพื่อนนะ คือแต่เป็นโอกาสดีมากเลยที่ทำให้เราเนาะได้แบบว่า คือใช้พลังงานสะอาดต่าง ๆ อะไรอย่างเงี้ยเนาะยังยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จอีกหลายจุดค่ะเพื่อนๆก็พาเพื่อนๆมาดูนะเดี๋ยวพาเพื่อนๆดูข้างในนะคะ อืม อืม เท่มากเลยอ่ะทุกคนคลิปที่แล้วนะมันมันหกเจ็ดมันหกเจ็ดนาทีค่ะเพื่อนค่ะคลิปนี้ก็จะนานขึ้นหน่อยเนาะนี่สวัสดีค่ะทุกคน เย้ สตูดิโอในสวนค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เอฟ ซี ที่เข้ามารู้จักแม่ก้อยใหม่แล้วก็ เอฟ ซี แต่ดั้งแต่เดิมทุกท่านนะคะ ก็ขอขอบคุณแบบว่า ติดตามแม่ก้อยมานานหลายปีมากเลยก็ขอบพระคุณนานๆนะคะ ขอบคุณที่รักกันที่เอ็นดูกันเนาะว้ายใครอยู่บนนู้น ใครอยู่บนนู้นน้องเกียว เย้ ตรงพื้นนะคะเป็นพื้นไม้ ลามิเนตแบบคลิปล็อกนะคะเพื่อนคือดีมากเลยอะ นอนได้เลยนะคือลื่นนอนทำความสะอาดได้เป็นปกติสบายเลย นอนแบบนอนได้เลยค่ะคือดีมากเลยแล้วก็ปลั๊กมีหลายจุดจ้ะนะคะนะคะเพราะว่าเรา <laughs> สมัยใหม่เราแบบว่าทั้งทั้งหลายท่านก็ทั้งทำโซเชียลแล้วก็เครื่องมือเกี่ยวกับการใช้มือถือเครื่องใช้ไฟฟ้ามันเยอะเนาะปลั๊กก็เยอะมากว้าวสวยมาก
ตรงนี้เห็น
เห็นไหมคะ
พระอาทิตย์ตกพอดี
โอ้ เย่นะคะนี่ตรงนี้ ยินดีต้อนรับค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะสู่สตูดิโอในสวนนะคะบ้านไร่ก็พาทำเป็นสวนธรรมชาติแบบว่าธรรมชาติมากเพื่อนๆถามมาดูนี่มองดูออกไปข้างนอกเห็นไหม โอ้โหโอ้โห สบายใจมากคือนอนก็อยู่อย่างนี้เลยทุกคน ว้าวสวยไหมสวยไหมชอบไหมให้คะแนนโอ้ คือกว้างขวางแล้วก็สูงนะคะเนี่ยเขาเป็นหลังคาสไตล์นอร์ดิกนะหลังตัวหลังคาด้านนอกเป็น single loop ค่ะใส่ฉนวนกันความร้อนด้วยตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นผนังซ้อนร่องนะคะ แล้วก็ติดไฟเป็นจั่วตรงนี้เนาะสูงค่ะสูงสบายมากความสูงของแม่ก้อยอะสูงมากเลยนะแม่ก้อยเป็นคนสูงเพื่อนค่ะนี่ก็จะเป็นห้องตรงนี้ที่ห้องเป็นห้องทำงานนะคะสวย สวยมากเลยทุกคนนี่ของสตูดิโอเนาะที่ทำงานนะคะคือทุกจุดอะคิดไว้แล้วเขียนแปลนไว้แล้วว่าเออจุดนี้นะต้องเห็นพระอาทิตย์ตกนะจุดที่เพื่อนๆตั้งอะหันทิศเหนือไปทางไหนหันทิศเหนือเห็นอะไรทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกเห็นอะไรนะคะก็ให้เจาะหรือออกแบบหน้าต่างหรือหรือมุมต่างๆนะจะบรรยากาศเห็นไหมเพื่อนดูข้างหลังคือจะดูกว้างไม่อึดอัดนะคะความรู้ความรู้สึกจะไม่ใช่แบบเป็นห้องห้องแคบๆหรือห้องสี่เหลี่ยมนะลักษณะหน้าต่างช่วยช่วยได้เยอะมากเลยจ้ะ นี่อุ้ยทุกคนเย็นมาก เย้ นี่แล้วก็มีคุณตุ่นนะคะทุกคน โอ้บรรยากาศดีมากมองไปข้างหน้าก็มีอยู่สองโตนะคะทุกคน นะรอบๆนี่ที่เห็นก็คือปลูกข้าวค่ะเพื่อนรอบๆที่เพื่อนๆเห็นนะทุกคนนี้ก็เรียกว่าจะเป็นบานฟิกนี่ บานฟิกบานฟิก นะคะสวยบรรยากาศดี เออข้างนอกเป็นข้าวแต่ข้าวทุกคนสวยไหมสวยมาก บรรยากาศดีสุดๆนะคะ อ่าแล้วก็ขึ้นไปด้านในนะขึ้นไปด้านในทุกคนค่ะให้ลมมันโฟนะคะลมโฟระบายอากาศได้ดีนี่สวัสดีค่ะ โอ้ยโอเคของเราอยู่ตรงนี้นะทุกคน นี่ก็จะเป็นช่องสามารถนอนดูดาวตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะคือนอนลักษณะให้มองแบบเห็นแล้วเห็นดาวเลยค่ะทุกคนค่ะ เย้ ใครอยากมาเที่ยวสวนแม่ก้อยก็ทักทักเอานะทักทักได้ทักใต้คอมเมนต์นะคะหรือเห็นที่ไหนก็ทักนะคะทุกคนค่ะแต่ก็จะบอกว่าค่อยๆทำ <laughs> ยินดีต้อนรับนะคะทุกคนสวยไหมสวยไหมอย่าลืมคอมเมนต์นะคะเพื่อนค่ะเย้ เย้ ทุกคนแม่ก้อยขอขอบพระคุณทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะจนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะอย่าลืมกด subscribe ค่ะกดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะทุกคนนะขอบคุณนะคะที่คลิปคลิปแรกที่ปล่อยไปนะคนดูเยอะมากเลยขอบคุณค่ะ เย้